สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับวันนี้เรามาติดตามความเป็นไปภูมิภาคเอเชียครับ เอเชียในสัปดาห์สิ้นเดือนกันยายนต่อต้นเดือนตุลาคมยังคงมีความเคลื่อนไหวพายุให้น่าติดตามนะครับแม้ว่าจะเป็นพายุที่ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยก็ตามนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าว 3หลังจากที่แสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวันได้ข้ามเส้นศูนย์สูตรลงไปสู่ซีกโลกใต้ตั้งแต่ 23 กันยายนที่ผ่านมาการได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ในบริเวณซีกโลกเหนือจึงลดลงนะครับทำให้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนนั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้นจึงแสดงพฤติกรรมไหลลงมาทางอินโดจีนศูนย์ภูมิอากาศของไทยจับตาว่านี่เป็นสัญญาณหน้าหนาวของไทยด้วยครับขณะที่มาทางขวามือครับลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกพบพายุถึง2ลูกลูกบนก็คือพายุโซนร้อนคามูริส่วนลูกล่างก็คือพายุโซนร้อนพันฝนนะครับคามูรินั้นคือพายุที่ทีวี 360 องศาเกาะติดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้พายุเลี้ยวออกไปทางขวาทำให้หมดระยะอันตรายที่จะเข้าโจมตีกับประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่สำหรับพันฝนลูกล่างพายุลูกที่ 18 ของภูมิภาคครับซึ่งเพิ่งพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนเมื่อวานนี้เองกำลังมีศักยภาพคุกคามใหม่เพราะว่ามีทิศทางการเคลื่อนตัวจะมุ่งหน้าไปทางเหนือผ่านบริเวณน่านน้ำที่ทะเลมีอุณหภูมิสูงและเป็นย่านที่มีลมเฉือนต่ำจึงจะพัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นได้เลยนะครับขณะที่แนวปะทะอากาศจากจีนจะดันให้พายุเคลื่อนไปทางเหนือและขึ้นฝั่งประเทศญี่ปุ่นได้ไม่สุดสัปดาห์นี้ก็ต้นสัปดาห์นะครับอย่างไรก็ตามทั้งสัปดาห์นี้เอเชียตะวันออกจะมีฝนน้อยที่กรุงปักกิ่งครับอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องเกาหลีใต้ 3 เอเชียนเกมครับอากาศสบายๆมีเมฆมากนะครับโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ AEC บริเวณฝนหนาแน่นตลอดทั้งสัปดาห์จะอยู่ทางตอนกลางของเมียนมาและของไทยนะครับรวมทั้งบรูไนส่วนบริเวณอื่นๆนั้นฝนส่งๆครับโซนเอเชียใต้สัปดาห์นี้ฝนน้อยส่วนใหญ่อยู่ทางตอนล่างของอินเดียนะครับร้อนสุดอยู่ที่ไฮเดรบัด 38 องศาส่วนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือย่านตะวันออกกลางอากาศแจ่มใสคูเวตร้อนสุดนะครับเหลือ 41 องศาครับกลับมาที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ร่องมรสุมได้หายไปแต่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนบุกเข้ามาถึงเหนืออีสานตอนบนแล้วครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับทำให้ฝนทั่วไทยวันนี้มีความเสี่ยงอยู่ในเกณฑ์ 40-60% ของพื้นที่และจะเกิดฝนตกหนักได้บางแห่งในบริเวณเหนือกลางและตะวันออกส่วนภาคใต้ฝนน้อยคลื่นสงบนะครับสำหรับกรุงเทพปริมณฑลความเสี่ยงฝน 70% ครับเริ่มตั้งแต่บ่ายนะครับในกรุงเทพตอนใต้ลาดบุรณะจอมทองบางคอแหลมยานนาวาแต่พอ 4 โมงเย็นไปต้นไปความเสี่ยงฝนอยู่ในกรุงเทพตอนเหนือทั้งหมดเลยครับไปจนถึงกลางดึกไงก็วางแผนกลับบ้านดีๆนะครับส่วนปริมณฑลโดยรอบที่อยู่ใกล้ๆระวังในช่วงเวลา ใกล้เคียงกับกรุงเทพนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี 313นะครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน